วันนี้พามาเลี้ยงซาชิมิปลาไทย ทั้งหมดเนี่ยหมอเชื่อไหมว่า650 บาท
ไม่เชื่อ
ต้องบอกก่อนถึงนี่นะ ไม่นับข้างล่างนะ
อ่า
บนนี้นะ650 บาท
แค่ปลาไทย
ปลาไทย แล้วคุณดูดิกี่ชนิดอ่ะ1 2 3 4 5 6 7
8 9 10 11 12 13 14 15 16 ชนิด
แล้วแต่วันนะฮะมันจะประมาณ 12 13 ถึง 16 17 แล้วแต่วัน
ใช่ใช่แล้ว
แล้วแต่ได้ปลาอะไรมา คือสืบเนื่องมาจากเล่าให้ฟังก่อนนะฮะ คือไปถ่ายกองเสือผมแปะวิดีโอให้ดู
ครับ
ถ่ายเสือเสร็จแล้ว goodday บอกยังไม่ได้กิน
ใช่
เลยต้องเอาน้องมาเลี้ยงนะฮะ ซึ่งให้ดูนิดนึงก่อนว่านี่คือปกติชมหน้าคนได้กินจะมีใครบ้าง
ปกติ ปกติก็มีพี่โค้ดครีเอทีฟ
อันนี้พวกไม่ได้กินแล้วคนนั่งดราม่านี่คือก็ได้กินเหมือนกันแต่นี้คือ
อันนี้ก็ได้กิน
อันนี้คือกินตั้งแต่ก่อนงานนี่กินแล้ว
อันนี้คือกินอยู่
อันนี้มาแทรกงาน
อันนี้คือกินแล้ว
ใช่กินอยู่กินแล้วกินต่อ
แต่ทุกครั้งเวลาถ่ายงานนะฮะจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้กิน ผมอยากให้คิวแพนกล้องไปหาคนที่ไม่ได้กินบ้างอันนี้
ไม่แล้วหลบไปไหนพี่แบงค์
แสงมันหลบไปไหนมานี่สิรู้สึกยังไงบ้างกับการที่เราเป็นตากล้องแล้วเวลาเขาถ่ายเขากินเลี้ยงน้องเขากินกันบึ้มบัมบึ้มบัม
รู้สึก หิวพี่
ล่าสุดไปถ่ายคุณไปถ่ายกองเสือมาหนึ่งวัน
ใช่ครับ
กองเสือเป็นไงสนุกไหม
สนุกครับ
ถ่ายอะไรบ้างถ่ายฟู้ดป่ะ
หาโอ ฟู้ดมาเลยโอมากาเสะกับ
ตากล้องเป็นไงตากล้อง
ตากล้องได้กินไหม
ไม่ได้กิน
ใช่นี่คือบุคคลน่าสงสาร พี่แบงค์นี่
คุณดูแววตามาก่อน คุณ
เป็นยังไงกับการเห็นอาหารในซีน
สวยดีน่ากิน
เคยได้กินบ้างไหม
นานๆที
ตากล้องถือว่าเป็นตำแหน่งที่น่าสงสาร
ใช่
สาวอีกคนหนึ่งนะเอาคุณยังไง คุณได้กินบ้างไหมชีวิต
หนูก็ดอยอย่างเดียวนั่งดอย
ดอยมีดอยบ้าง
ถ้าสมมติยืนจะไม่ได้กินละ
แต่ถ้าในซีนก็จะไม่ได้กิน
ซึ่งถ้าเป็นคลิปเลี้ยงน้องหลักๆเนี่ยพอคิดไปคิดมาพวกนี้ไม่ค่อยได้กินนะ
ใช่
วันนี้ผมให้คุณกินแล้วกัน
อ้าวถ้าถ่ายไปกินไปเหรอ
ผมมีวิธีก่อนเอาคุณเดินไปนั่งกันเลยคุณนั่งเลยคุณทิ้งอ่ะคุณไปนั่งเลยคุณไปนั่งก่อนเลย
นั่งเลยครับทิ้งเลยทิ้งเลย
เฮ้ยกล้องมานี่กล้องมานี่ถ่ายด้วยวางเฟซอ่ะวาง
วางเฟรมไว้
ไว้ก่อนไปอ่ะวางไว้อ่ะวางไว้วางเฟซหน่อย คุณไปนั่งได้เลยคุณนั่งเลย
ไปเลยไปอย่างไว
คุณไปนั่งเลย อันนี้มาก่อนอันนี้มาอันนี้มาอันนี้มานี่ถามว่าผมถ่ายเองไหมไม่คุณไปเรียกคนมาช่วยหน่อย
ไปอย่างไว เดี๋ยวนอกจากว่าวันนี้ตากล้องเราไปนั่งแต่ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีใครถ่ายเดี๋ยวไปเรียกคนมา
ตอนนี้คนนู้นคุณอายไปเรียกให้อยู่ไหม
ใช่เดี๋ยวนี่นั่งดูนั่งดูนั่งดูไม่เป็นตัวเองเลย เพราะปกติตากล้องเขาก็แบบอยู่หน้าเซตรอเราถ่ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คุณมานี่เลยคุณมานี่มานี่มานี่วันนี้พวกคุณนั่งผมจ้างฟรีแลนซ์มาทำงานแทนพวกคุณ
เบิกตัว นะ รับของ
อะไรนะ งั้น
ได้
ถ้าจ้างก่อนต้องเริ่มจากจ้างลุงออกก่อนนะต้องจ้างออกก่อนอันนี้มาจากไหนนะฟรีแลนซ์นี่มาจากไหน
สองคนนี้เราจ้างมาจากแอป Fastwork ครับ
ซึ่งจะบอกว่าเป็นแอปเดียวนะครับครบจบชัวร์เรื่องฟรีแลนซ์
ใช่
มีไม่ได้มีแค่ตากล้องนะจะบอกว่ามีเยอะมากนะครับเหมาะกับผู้ประกอบการเจ้าของร้านอาหารร้านค้าต่างๆหากกำลังมองหาฟรีแลนซ์นะฮะทำงานเข้าไปที่ Fastwork ได้เลย
ใช่ครับ
เฮ้ยมาถ่ายทางนี้มาที่ไปนั่งละอ่ะคุณจัดการนะ
พี่โค้ดดูนั่ง
แชร์ไปนิดนี่ดูโอ้โหนี่
เป็นการเป็นงานเลย
แล้วดูโอ้โห
นี่
รู้สึกยังไงบ้างที่คุณได้มาอยู่ตรงจุดนี้แทน
ดีใจครับ
มาที่อาหารบ้างนี่คือซาชิมิปลาไทยวันนี้คิดว่าตอนนี้ถ้าถามผมในหลายๆร้านที่ไปถ่ายมาช่วงนี้นะร้านนี้น่า top สุดละขอโทษนะครับบ่ายๆร้านเต็มแล้วนะครับ
ใช่เต็มทุกรอบ
เพราะฉะนั้นเวลามาร้านนี้ต้องบอกก่อนว่าเช็คก่อนนะร้านชื่ออะไรครับ
ร้านชื่อว่าอาโยอิซูชิ เทนโกคุ
นี่คุณดูนะแต่ผมบอกตรงนี้ก่อนนะ650 บาท
เยอะนะ
เยอะ
เยอะนะปกติกินปลาไทยไหม
เยอะนะ ไม่ค่อย มี
พี่เอาให้กิน
มัน
อ่ะให้พี่
ได้ไหม
ยากอ่ะ
โค้ดแนะนำดีกว่าเพราะพี่โค้ดเป็นคนที่มาถ่ายแล้วรอบหนึ่ง
ใช่
อ่าครับ
เริ่มจากนี้ก่อนปลาเก๋าจุดขาวก่อนอ่ะ
3 2 1ไป
อืมไม่คาวเลยพี่
ไม่ขาวใช่ไหม
อุ้ยสดมากเลยนะ
ไม่คาวเลยครับ
เนื้อเหนียวเหนียวนุ่ม
แน่นกว่าแซลมอนอีกมั้งเนาะ
แน่นกว่า
พี่อยากให้ลองนี่ก่อนอีกอันนึงต่อไปเก๋ามัน
แล้วก็
ไม่น่าเชื่อ650 บาท
อันนี้เล็กกว่าเมื่อกี้นิดนึง
เนื้อเมื่อกี้แน่นกว่าเนาะ
เมื่อกี้ เหนียวเหนียวนุ่มแน่นกว่า
สังเกตไหมเสน่ห์ปลาไทยคือมันจะไม่คาวมันกินง่ายมันจะไม่ได้รสปลามันไม่จัดไงมันทำให้แบบบางทีกินแล้วมันจะกินสบายกินง่ายกระพุ้งแก้มบางลองดู
ไม่คาว
หนังเหมือนเขาไป burn ไปรอบหนึ่งปะ
ขอบมีเผาหน่อยฮะผมจะบอกในออฟฟิศผมนะคนที่ถ้าจะมีการแข่งกินจุนะตอนนี้นะเป็นไงบ้าง
เนื้อมันก็จะ
เด้งๆหน่อย
แต่ก็จะน้อยอันแรก
แต่ว่าไม่ แน่นเท่าอันแรก
เก๋าจุดขาวคือแบบเหนียวแน่นหนึบ
โอ้โหนี่กินมากเลยกระมงขมิ้นอันนี้ดูดีโอ้โห
ขอชิมหน่อยฮะ
ว่าอันนี้มันจะมีกลิ่นเพิ่มมานิดนึงมันเนื้อแดงด้วยมั้ง
ความคุ้มค่าร้านนี้คืออะไรเปล่าคือคุณกินปลาดิบเสร็จแล้วคุณเบื่อคุณกินเป็นต้มได้ก็คือมันมีหม้ออันนี้จ่ายเงินเพิ่มนิดหน่อยแล้วแกว่งนิดเดียวอ้าวเชิญ
ขอบคุณครับ
อ้าวคุณลองกินเป็นแบบลวกจิ้มอ่ะซึ่งพูดจริงๆนะถ้าลวกจิ้มมาหม้อมอส650นี่ก็คุ้มนะ
ครับ
คุ้มมาก
จิ้มอะไรอ่ะ
คุ้ม
จิ้มซีฟู้ดเหรอ
กินสองคนยังมีเหลือโอ้
เออซีฟู้ดนะ
เนื้อแน่นมาก
ดีนะอันนี้
เป็นไงพอลวกปุ๊บ
เหมือนกินเนื้อไก่เลย
เกมเปลี่ยนไหมเกมเปลี่ยนไหมมี
เปลี่ยน
แบบนี้เลย
ไหมเทปไหนที่พี่ถ่ายแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยอยากกินที่หายเลยมีป่ะ
ก็เกือบทุกเทปอยู่
ครับคือตอนนี้ต้องดูแลตากล้องนิดนึงนะครับเพราะช่วงนี้ตากล้องผมเนี่ยเพศภัยเยอะจริงไหมว่าช่วงนี้ตากล้องเรากำลังต้องไปไหว้ทำบุญ9 วัดด้วยกัน
เฮ้ยจริงด้วย
จริง จริงนะ
เราเสีย มือขวาของตากล้องไปสองคน
มือคุณเกิดอะไรขึ้น
เอ็นขาดนะ
เอ็นคุณขาด
เออ
นี่คือตากล้องหนึ่งคนละอีกคนหนึ่ง
พี่อัง
อังเกิดอะไรขึ้น
เอ็นอักเสบข้อมือขวาและข้อมือซ้าย
เอ็นอักเสบข้อมือซ้ายซึ่งมีอุบัติเหตุบางทีมีอุบัติเหตุด้วยต้องไปถ่ายกองแทน
ได้ครับ
หรือว่าเป็นเพราะว่าหัวหน้างานเราใช้งานหนักไปหรือเปล่าอะไรเกี่ยวไหมสมมติว่าแบบพี่โค้ดไม่อยู่ตรงนี้โหดไหม
ซึ่งถ้ามี
โหดนะ
เออ
ให้ลองอีกอันหนึ่งคุณลองกันเองแซลมอนดองกุ้งดองเขาลองเอาหน่อย
อ่าได้เลย
นี่ตากล้องบริการด้วยอ่ะ
ครับ
จัดจ้าน
จัดจ้านไหมดี
เนื้อดีนุ่ม
ไม่ได้มีแค่ปลาไทยนะครับคุณลองปลาญี่ปุ่นหน่อยไหม
ได้เลยครับ
ได้ครับ
ยูโทโร่ชอบกินแบบไหน
โอโทโร่แล้วกันครับ
ปลาโอโทโร่นี่คือเขามีปลาญี่ปุ่นด้วยนะไม่ได้มาร้านนี้มีแต่ปลาไทยนะครับ
โอโทโร่ด้วยครับ
คุณเอาอะไร โอโทโร่ได้เลย
ไปครับ
วัวที่ว่ายน้ำได้ อยากให้ชิมนี้มากรู้ว่ามาร้านนี้มาเลยอยากกินปลาแต่อยากให้กินนี้นี่
นี่ดูดีมากนี่แหละนี่แหละ
พวกคุณชิมเลย งา
ของแท้
งางางา
ดูประกายมาอีกแล้วประกายที่ตา
ดูนะ
เนื้อนุ่มเนื้อนุ่ม
เราเป็นไงบ้างดีนะซุปที่อร่อยลองดูกันนะ
อร่อย นุ่ม
นุ่มครับ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณ
ดี
enjoy ก่อนนอกจากว่านี่คือทีมตากล้องเราที่เป็นในบ้านผมมีฟรีแลนซ์ประเภทหนึ่งเป็นเขาเรียกฟรีแลนซ์ประจำไหนมานั่งนี่
ครับ มานั่งคุยกันเลย
นั่งคุยกันหน่อยนั่งคุยกันหน่อย
ยาวเลยอันนี้ตัว top เลยนะ
นั่งคุยนั่งคุย
นี่
เอ๊ะอันนี้มันกินยังไงนะ
ตัว top เลยนะตัวเนี้ย
เป็นฟรีแลนซ์รับงานประเภทไหนบ้าง
งานเอ็นครับอย่างแรก
ไอคิวนี่คือกลับ goodday นี่คือไล่ไม่ออกนะไล่ไม่ไปแล้วเวลาไปถ่ายบ้านไอโอ๊ตโคตรคูลเมื่อก่อนก็เจอมัน
ใช่ ใช่
ใต้โต๊ะทำงานก็เจอมัน
นี่แหละหยุดละแวกนี้แหละ
ครับ
ร้อนเงินอะไรเหรอหนุ่ม
ไม่รู้เหมือนกัน
คือเป็นฟรีแลนซ์ตัวท็อปในวงการ
ใช่
ตอนนี้คิวรับงานอะไรบ้างอะ
จริงผมอะรับงานใน YouTube เป็นหลักเป็นแบบ vlog
vlog คือถ่ายงานถูกไหม
พวก vlog พวกแบบถ่ายงานพวกแล้วก็พวกของ organize ก็เป็นพวกอีเวนต์
อีเวนต์โอเค
ใช่ครับอีเวนต์วิดีโอภาพนิ่งแล้วก็ทำ sound ด้วยกองถ่าย
การทำฟรีแลนซ์มันยากไหม
มันต้องเจอคนแบบหน้าใหม่ๆตลอดพี่
แล้วชอบไหม
ก็ชอบนะ ไม่
ดูฟังแล้วไม่ค่อยดีเลยเมื่อกี้
หมายถึงว่า ชอบก็คือแบบเหมือนบางคนทำงานไม่เหมือนกัน มันจะเจอนู่นเจอนี่เจอคนละแบบอะไรเงี้ย
เข้าใจซึ่งก็จะไม่เหมือนกันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆถ้าคุณชอบการเจอคนหลากหลายอันนี้ก็จะเหมาะ
ใช่ใช่พี่ ใช่ครับ
ถูกไหมมี trick อะไรแนะนำหน่อยไหมสำหรับคนที่อยากจะเป็นฟรีแลนซ์แล้วจะไปลงที่ Fastwork ว่าคุณถ้าเป็นฟรีแลนซ์ทำยังไงที่จะได้งานเยอะแบบคุณ
เออ
เป็นเด็กเอ็นครับ จริงๆอ่ะคือถ้าเป็นฟรีแลนซ์งานเยอะๆครับเหมือนต้องทำมากกว่าในหน้าที่ของตัวเอง
ทำมาออกหน้าที่ตัวเองอย่างเช่นยังไงสมมติพี่จ้างเป็นตากล้อง
อย่างเช่น ถ้าสมมติเป็นนักกล้องเขาแค่แบบไอ้นี่เป็นตากล้อง แต่ว่าถ้าเรามีอย่างอื่นอย่างเช่นแบบมีน้ำใจกับคนอื่นกับคนที่เราไปเจอ
Friendly มีน้ำใจ
friendly มีน้ำใจ อะไรอย่างนี้
ก็อาจจะเกิดการจ้างซ้ำได้
ใช่ถูกต้อง
เออ
คุณก็อยู่ในแอป Fastwork ถูกไหม
ใช่นี่ก็ Fastwork เหมือนกันครับ
มีโปรไฟล์ใน Fastwork ผมแปะให้หมดเลย
ผมจะบอกว่านอกเหนือจากนี้ก่อนที่เราจะทำการจ้างพี่ตากล้องเข้ามาเราได้มีการคุยรายละเอียดลง detail อะไรกันเรียบร้อยหมดแล้วเราถึงจ้างพี่ๆเข้ามา
ซึ่งจะบอกว่าไปลองได้นะครับใน Fastwork มีโปรไฟล์ของฟรีแลนซ์ให้เลือกหลากหลายมากเหมาะงานทุกประเภทถ้าที่ผมไปดูมาเล่นๆนะมีตัดต่อทำกราฟิกมีพวกทำพวกยิง ad ทำ media มีออกแบบกราฟิกมี
อืม อืม
ถ่ายงานในกองมีหมดเลยแล้วก็งานพวกลักษณะเหมือนงานที่ผมไม่ได้ชอบอย่างเช่นจดทะเบียนบริษัทตาสัญลักษณ์ตรวจสัญญา
ใช่ เออ ซึ่งอันนี้
บัญชี
ใครไม่ชอบก็เชิญนะครับ
อะไรอ่ะ
ถ้าเป็นผมผมไม่บริษัทผมจ้างเพราะผมเป็นคนไม่ถนัดแล้วบัญชีนะคุณความเสียหายมันเยอะมากจ้างเถอะเนาะแล้วก็มีการพวกงานออกแบบด้วยงานออกแบบพวกตกแต่งร้านมีพวกจัดส่งสินค้า
ใช่เออ ใช่ ใช่
จากจีนจากเมืองนอกมีเหมือนกัน
ครบวงจรอ่ะ
ครบวงจรคือจะบอกว่าเป็นแอปที่ใช้งานง่ายมากนะฮะก็คือมันเปิดปุ๊บเนี่ยคุณเลือกประเภทงานฟรีแลนซ์ที่คุณต้องการจ้างได้จากนั้นได้คุยรายละเอียดงานต่างๆแล้วก็ตกลงราคานะครับและทำการจ่ายเงินในระบบให้เสร็จเลยคือจ่ายนั้นเรียบร้อยเลยนะ
ใช่ ใช่
ก็จะได้ฟรีแลนซ์มาทำงานให้เราละเรียบร้อย
แบบนี้นะครับ
แบบนี้นะครับนี่คือตัวอย่าง
ที่ผมไปดิวพวกคุณมานะครับ
เพราะถ้าใครกำลังมองหางานฟรีแลนซ์นะครับก็ลองใช้บริการตัว Fastwork กันดูนะครับตอนนี้มีโค้ดส่วนลดด้วยแค่กรอกโค้ด Good Day GDOFW 300 นะครับ GDOFW 300 รับส่วนลดไปเลย300 บาท
ใช่
แสดงว่าค่าตัวคิว500 บาทลด 300 เหลือ 200
ลดไปแล้ว 300 เหลือ 200เออ500เองเหรอ เอาหน้า2
คุณ
ชั่วโมงเอง
2 ชั่วโมง
หมดยัง คุณเป็นฟรีแลนซ์ประจำที่นี่ที่นี่เป็นไงบ้างดูแลฟรีแลนซ์ดีไหม
เออ
อุ้ยดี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 
เหงื่อตกไหมเหงื่อตก กองผมนะฮะ
หยอกครับหยอก
นี่คือกองนอกนะเอากองในบ้านก่อนเจอไอคิวที่ไหนบ้างกองเสือก็เจอมัน
ใช่ ใช่
กองเสือนะไอ้นี่ไปสาย
อ๋อในกูเด็ก เออ
โปรดิวเซอร์เสือบ่นนะบ่นพี่คิวบ่นพี่คิวแต่ก็จ้างมัน
สายเพราะอะไรนะ
แทงไม่ตื่น
อ่าได้เลย
กองบรีฟเดี๋ยวผมแปะรูปให้ดูไม่ก็ไปถือไม้บูม
ไม่บูมยังไงนะ
จ้างมันไปถือไม้บูมนะแต่มันไม่เอาสายไป
เออเออ ไม้หาย
ไม่เอาไม้
ไปตัวเปล่า
เออ
ต้องไปหาไม้ไผ่หน้างานให้มัน
อัน นั้นคิดไว้แล้ว
อ๋อ
ว่าพอเราไป local นี่นะครับคนทำงานฟรีแลนซ์นะครับ
กินไว้แล้วด้วย
ควรแก้ไขสถานการณ์ข้างหน้าให้ได้
มึงควรจะแก้นิสัยมึงที่มึงไม่ต้องลืมของก่อน
เออ
ลืมของทุกกองนี่เป็นแค่ 1% ของการที่ผมรีวิวฟรีแลนซ์คนนี้อยู่
อ่า
ยังมีอีก 99% ถ้าคุณชอบลองพิมพ์มาฟังตอนต่อไปเขาได้ถามว่าแบบในวงการฟรีแลนซ์ช่วงนี้งานจ้างอะไรเยอะสุดที่แบบน่าสนใจเผื่อคนที่เขาอยากไปลงทำโปรไฟล์
ที่ติดต่อผมมามีส่วนใหญ่จะเป็นแพลตฟอร์มพวก TikTok
อ๋อ
ที่พวกเป็น
อ่า
รอ
short clip
ใช่
อันนี้ตอนแรกไม่มีสาระมันมีสาระนะพูดถูกเพราะตอนนี้
เออเออเออ
เริ่มมีละ
ตัวคลิป TikTok เขาเริ่มจ้างฟรีแลนซ์ถ่ายเยอะ
ใช่ ใช่เพราะมันต้องการคุณภาพไง
ใช่ครับ
สวยๆอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วถ้าคุณอยากทำแบบไหนคุณจะอะไรคุณลงโปรไฟล์ไว้ได้เลยนะ
ใช่นี่แนะนำดีนะเออ
สมแล้วที่เป็นฟรีแลนซ์ปีกทองสมองเพชร
ในขณะที่เราคุยกัน
ใช่
อันเนี้ยหมดไปครึ่งโต๊ะแล้ว
แบงค์ปวดข้อมือบ่อยๆก็ได้นะพี่จริงๆเดี๋ยวพี่มาช่วยทำให้
เออ
มึงเห็นสองคนไหมเขารอดิเขาเสียบมึงหมดแล้วนี่ตอนที่มึงเนี่ยมึงไม่มีงานทำแล้วนะดิเขาเสียบหมดแล้วเอามึงเอาถือกล้องอ่ะมึงถ่ายกลับไปลองถ่ายอ้าวไหนถ่ายกลับไปนี่
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอสวยแล้วกู
เออถ่ายกลับไปนี่
เห็นไหม นี่คือคนที่เขาได้งานจริง
เออ
จาก Fastwork
ๆไปดูได้นะสองคนนี้อยู่ที่ Fastwork เดี๋ยวให้ตากล้องกินต่อเพราะว่าอยากเลี้ยงจริงๆแล้วก็มีตำแหน่งไหนในบริษัทเราอีกไหมที่แบบว่าไม่ค่อยเวลาเราถ่ายงานแล้วไม่ค่อยได้กิน
อืม ใช่
พวกตัดต่อ CG แล้วพวกเนี้ย
คุณอยากให้ทีมไหนพักคุณไม่ได้มาเลยเดี๋ยวผมจะจ้างฟรีแลนซ์ทำงานเขาแทน
ใช่
แล้วก็บอกร้านเลยว่าอยากให้ไปเลี้ยงทีมที่ร้านไหนบอกมา
ทำเป็นตั้งใจ
ขยันขยันเกิน อยู่หน้ากล้องขยันเกิน
คือถ้าตรงนี้ฉันพูดจากกล้องมานะ
เออสั่นสั่นสั่น
แต่ให้อยากให้ดูว่าอันนี้จริงๆที่ชวนคิวมาอยากให้ดูว่าอาชีพฟรีแลนซ์อาชีพที่ไปได้
ขยัน
ใช่
ถ้าคุณไปแล้วคุณอย่างคิวมันเป็นคนที่ทำงาน
ไปก็ไปให้สุด
มันทำได้แล้วมันก็ไปได้จริงเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากทำลองไปดูที่
อืม
Fastwork ดูเนาะเพราะมันมีคนที่อยู่ได้จริง
ใช่ เพราะนอกเหนือจากนี้แบบคนที่เป็นใครที่ยังไม่แน่ใจว่าอยากจะตั้งบริษัทไหมเราจ้างฟรีแลนซ์จาก
อ่ะ
Fastwork ก่อนได้
จริงแล้วพอถ้าทำไปผู้สองเดือนอยากจ้างประจำอ่ะแล้วแต่
ใช่
เดี๋ยวลาไปด้วยเดี๋ยวจะให้ตากล้องสองคนถ่ายทีมงานเราเขมือบ
สองหนุ่ม
เป็นตอนจบเป็นการยำจะได้รู้ฝีมือการถ่าย
นี่กินอันนี้เลย ใช่ ไม่ถ่ายอะไรอะตอนนี้ <laughs> ถ่ายอะไร
อ้าวถ่ายกูหน่อยอ้าว
เออปิดคลิปดิ
วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับเดี๋ยวแต่ลาไปด้วยภาพสวยๆจากนี้นะฝีมือคุณเลยนะแล้วแต่คุณเลยนะไปบ้านเองเอาบ๊ายบายถ่ายงานกันบ๊ายบายหน่อย
เออเออ
บายครับ
อ้าวแล้ว ชูขึ้นชูขึ้นเลยเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลยซากุระซากุระ
เออเอาขึ้นแพนที่แพนปิด
ลาไปด้วยซากุระเบอร์หน่อยเขาเบอร์เขาเบอร์เขาเบอร์
เบอร์ มันเบอร์อยู่แล้ว
มึงถ่ายไป
มันเบอร์อยู่แล้ว